ยิ้มหวานหวานนิดดี สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้เจคอบกาครบเก้าเดือนแล้วค่ะ เก้าเดือนที่ผ่านมานี่เป็นการฝึกความอดทนแล้วก็ความใจเย็นของอีแม่ได้ดีเลยค่ะ มันมีบ้างค่ะบางวันที่แม่หลุดเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้เป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบค่ะ แต่ก็จะทำให้ดีที่สุด วันนี้ก็จะพาเจคอบออกไปเปิดหูเปิดเปิดตานอกบ้านสักนิดค่ะ แต่ว่าก่อนไปก็ให้กินข้าวก่อนวันนี้ก็เป็นผัดหมี่ลาวค่ะ วันก่อนน้องไม่กินเลยแม่ก็เลยลองให้กินอีกรอบวันนี้ก็กินได้ดีกว่าวันก่อนค่ะ แต่ก็ไม่ได้กินเยอะอะไรค่ะ ตอนนี้นิสัยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเลือกกินมากๆ แล้วก็เล่นซะส่วนใหญ่ค่ะทั้งถีบโต๊ะตบโต๊ะสารพัดค่ะ แล้วก็ซนเหมือนลูกลิงเลยค่ะ เล่นทั้งวันค่ะ จะหยุดเฉพาะตอนที่นอนเท่านั้นเลย แล้วก็นิสัยที่เห็นได้ชัดอีกอย่างก็คือมีความหัวหมอมากๆค่ะ เอ่อเจคอบนี่ตอนนี้คือร้องงอแงเก่งกว่าตอนเด็กๆมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่จะไม่โอจะไม่อุ้มลูกตอนที่ลูกร้องแบบไม่มีเหตุผลแล้วก็ไม่ได้เจ็บอะไร อันนี้จะเป็นการเลี้ยงของบ้านเรานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เขาติดนิสัยอ่าร้องเพื่อเรียกร้องความสนใจค่ะ วันนี้กินในซอกปลอกมากแม่ก็เลยต้องเปลี่ยนชุดใหม่ให้ ก่อนจะไปไหนทุกครั้งแม่จะตกลงกับเขานะคะว่าอย่าร้องอย่างอแงนะถ้าลูกงอแงคือแม่จะกลับแล้วก็จะไม่พาไปแล้ว ใส่เข้าไป เดี๋ยว เย้เรียบร้อยแล้วค่ะ Yeah, let's go. ไหนลูก อือหือไม่เป็นคนไหนลูก ใส่นี่ก่อน อืม Thank you.
เลยจะก็ทำปลากัน เดี๋ยวเราไปซื้ออืมกาแฟก่อนนะคะเมย่ากาแฟเองแหละทุกคน เจคอบ เจคอบ I'm sorry.
Trying to dance with everybody, I guess.
กาแฟ เดี๋ยวเราจะหาแบบที่เราชอบกิน ได้ตัวนี้นะคะ คาราเมลมาเคียวโรอันนี้ ประมาณแปดสิบบาทค่ะ เดี๋ยวลองกินดู ตอนจังหวะที่แม่เลือกกาแฟเมื่อกี้นะคะ เจคอบหันไปเห็นมีเด็กผู้หญิงนั่งในรถช้อปปิ้งมันเดินมากับแม่ค่ะ เจคอบมองตามไปเด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ทำเสียงอ้าตักเด็กผู้หญิงคนนั้นค่ะ แม่ก็ก็หันมาดูแล้วก็ยิ้มหัวเราะแล้วก็บอกว่าลูกชายน่ารักจังเลย
Cream cheese.
หัดจีบสาวเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะเราแม่นี่เจ็บหัวเลยค่ะ ใส่ก่อน อันนี้เขาจ่ายเป็นขวดนะฮะไม่เป็นไรค่ะ กินได้ คิดว่านะคงไม่มีใครด่าเพราะเราต้องจ่ายตังค์อยู่แล้ว มา โอ้โหหวานมากเลย เดี๋ยวไปโซน ของใช้เด็กกันต่อนะคะ Sorry. ขวดนม โคโคเมลอน ขวดนมขวดนม นี่นะคะ ก็ เอา ปล่อยเร็วลูกปล่อยปล่อยปล่อยให้มัน อืมอืมอืม อืม อือหือ <laughs> แม่ปุ้งปะปุ้ง <laughs> ปิกาจู เราไปแล่โซนรองเท้ากันมา อ้าวแม่ว่าจะไปดูแพมเพิร์สหรือแพมเพิร์สก่อน จิกอบยิ้มหวานหวาน ท้องเสียเลยแม่กินอันนั้นไป <laughs> อย่าดึงโทรศัพท์เลย เจคอบอย่าดึงโทรศัพท์เลย เจคอบ bye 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 เล่นกับใครเลยยะ หืม มาก็ อือหือ อืม อิ่มไหมเอาน้ำเลย เย้มา อิ่มแล้วเนี่ยโอเค กรองไว้ฟัง ไปไหนดีอ่ะอืม โอ้ <laughs> เยอะ เอานอนเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนรอบบ้านกันดีว่าค่ะเจ๊วงขี้ปันคือก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ